บักเลี้ยวอยู่ไสบักเลี้ยวอ่ะ
หือ
บักเลี้ยวอยู่ไส
คุณมันไปคุณแกนไปเฮ็ดงาน
บวชเมื่อไหร่
เฮ็ดงานมา
มันบวชเมื่อไหร่
อืมกลับมาวันที่หนึ่ง
บวชเมื่อไหร่
ยี่สอง
เดือนไหน
เดือนหน้า
เดือนหน้า
อืม
เอิ้นบ่นี่
แห่ แห่ยี่สองใบพุ่นเด้
เอิ้นบ่นี่
อืม
เอิ้นบ่
รอ
บ่เออเจ๊บ่ไปซะ คือบ่เอาลูกมานำ
เพิ่นบ่ให้มา
เอาลูกอยู่ไส
อยู่บ้านได้พุ่นนะ ตายเมียแล้วผมเลยป๋าเมีย
ฮะ
ป๋าเมียแล้ว
ปลาให้หยัง
มันบ่ดีมันหาเงินบ่เก่ง
เอา
อืม
ก็ให้เขาใส่ซะเนาะ
ฮะ
ให้เขาใส่เป็นหยัง
เออมันบ่เอาดอก อย่าหาผู้ใหม่ก็ได้ ตรวจ
โสด
อยู่คนเดียว
บอกบอกเออโสดเออนั่นล่ะ เอา ได้ยินบ่เนี่ยได้ยินบ่ ได้ยินบ่
เจียงนี่ก็ไหนมา
เออได้ยินเด้อเสียงดี
คือหอยคู่อะไรบ่เฮาไปซ่อมจนกีแหมโรงเรียนเหมือนต้อง
ผู้สถิต
โอ้ยลืมมา
เรื่องไหมหยัง
มันปหกกันนะ
ปหกเด้อ
อืม
ตีกลองบ่
แม่อันกีกวางกีกวางนั่นหน่อยเอามาเป็นตาละกินนะซ่อมตาละกินนะ
เออ เออ เว้าง่ายน้อคำว่าพอ จากคนฮักอายบินเด้
เมียน มอ
เตเว่นเหลยมาคำแล้ว
บินบินบิน
บอกดิ
มอ
บอก
โอ้ยกินเบียร์บะมีไหม เดาไหม
แซ่บบ่
ไป
แซ่บบ่
แซ่บ
การมันเป็นยังไงอาการ
แรกจะแม่ด้วยนี่
ฮะ
แรกจะแม่ด้วยกินได้เหล่าขาว
โอ้ยข้อเราขาว
กินได้เหล่าขาว
บ่เคยกินเราสี โอ้ ข้อเราขาว
โอ้ยดีเพื่อเปลี่ยนเลยดีให้ป้าไง
บอกดีในฟังได้ของไปยินได้นี่
เฮ็ดงานยัง
ขับรถตัดด่าง
เงินเดือนได้เดือนได้จังหวัด
หกพัน
หกพัน
อืม
เอาซื้อได้หน่อยแท้
ได้สองเกียร์
โอ้ ออกเป็นวิก ออกเป็นวิกออกสองเกียร์
มันแบบ
หกพัน
ขึ้นเยอะหรอที่หนึ่งสิบหก
เออสิบหกหกพันสองเกียร์หกพันสองเกียร์เป็นเท่าไหร่
หกพันกว่าบาท หมื่นหกโอ้
ผมพ่อเมียป่า
ลูกได้ลูกน้ำกันทุกคน
อยู่บ้านได้ใช่ไหม
ได้น้ำกันทุกคน
ผมมาจะเอาลูกมาจะบ่ให้
เขาบ่ให้ดอก
นั่นแน่เขาบ่ให้
ได้น้ำกันทุกคนอยู่ที่ลูก
ผมเป็นคนเยี่ยมผมเป็นคนต่างได้
อย่าให้ไว้ล่ะอย่าให้ไว้ท่านบอกเลี้ยงลูก อย่าให้ไว้ล่ะ ท่านบอกเลี้ยงลูกอย่าให้ไว้ล่ะขอบคุณครับผม
ครับ มานั่งพี่ก็ได้
ท่านบอกเลี้ยงลูกอย่าให้ไว้ล่ะ
โอ้แบบนี้ วิวแบบดีว่ะ
หาเมียใหม่ก็ได้
เออ เอาจากคนก็ได้เมีย
มันก็แปลก
แกบ้าบ่หลังมีไผจริง
เอาไปหนังคือ
นี่
ดูคนเดียวได้อยู่
สบายใจวะ
อืม
สบายใจอยู่ผู้เดียว
แบบแต่ แบบแต่
เห็นแกเป็นแบบนี้ แกก็รักลูกรักเมียแกหลายเด้อครับ แต่ก็บ่อยากให้แกเศร้า จั่งใดก็สู้สู้เด้อบักเพื่อน
เออเมาอะ
โอ้ย
กินมา
ขอพรรษา
โอ้
สิเศร้าแล้วสิเลิกแล้วเป็นคนดีไหม
เลิกกิน
หน้าแดงแล้ว
บ่ บ่เป็นไงอาการนี่
ร้องเพลงเมียโต
เนี่ยบ่เลี้ยงเมียให้เด้อสิเนี่ย
มาเมียเก่าเด้
เอาเอาเมียเก่าเอาเมียเก่าจะก่อนไหมเคาะขวดพ่อเอาขวดมาเคาะ
เนี่ย
เอาเคาะขวด
เคาะเคาะ เออ
เออเคาะใส่จังหวะดิ
เมียเก่าคนนี้
ให้ซะกู
นะ ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า อ๋อ
คอยทำท่าเนี่ย โอ้ย
เมียเก่าได้ผัวใหม่แล้ว
เนี่ย
เจ้าของเป็นผัวยังมาติดิ
เสียใจป่ะเนี่ย
ไหน
เสียใจป่ะ
เสียใจ
ไห้ป่ะ
อืม
ไห้ยักเมื่อ ไห้ยักเมื่อ
โอ้ทุกมื้อเลย
เดี๋ยวนี้ไห้ป่ะ
ให้
จีไห้ป่ะจักน้อยจีน้อยจีไห้ป่ะ
แม่นให้ได้ร้องเพลงเมียเก่า
อุ้มคือปัญญางมากป่ะ เอาบางนี่กลับยังไม่ขับรถเลย ฮะ
ที่หอดเมียเก่า
กินหอดคือกัน
นั่น
เออ ได้ยินป่ะ
เนาะ
No.
มาส่งกูเลยแล้ว บ่แล้ว
อุ้ยอ่อน